สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับ มาส่งมอบรถให้อ่าพี่พี่ตาลแล้วก็พี่นัทเนาะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะสอบถามจังหน่อยครับพี่น้องการตัดสินใจซื้อพี่เนี่ยครับเป็นอย่างที่ตัดสินใจซื้อกับมิตซูอีสานพี่
อ่า มิตซูอีสานก็บริการดี
ทำไมทำไม
อ่าสอบถามตอนแรกก็คือสอบถามไปก่อน
ครับผม
พี่ก็ให้คำปรึกษาดี แล้วก็เอ่อ
ครับ
ก็รอรับรถ อ่าครับผม <laughs>
ครับผม <laughs> แล้วอันพี่เนี่ยเห็นผมจากช่องทางไหนพี่
อ่า จากตอนแรกก็เบิ่งจาก อ่า YouTube แล้วก็มาติดตามทางเพจของมิตซูอีสานครับผมเบิ่งทั้งสองช่องทางครับ
YouTube ครับพี่ครับ ครับผม เป็นอย่างที่ตัดสินใจซื้อมักในสไตล์การแต่งบ่พี่
อ่าแม่นครับ แม่นมักสไตล์การแต่งแล้วก็ผู้
อ๋อ ครับ
ผู้เขาอยากได้อยู่แล้วอ่าครับผม
ครับครับอันนี้ผู้ตัดสินใจรวมกันนะเนาะครับอ๋อครับแล้วไอ้ติดตามมาโดนมันไหนพี่อยากรู้อะอยากรู้
แม่นครับ อ่า ติดตามนี่ เกินห้าหกเดือนอ่าเกินห้าหกเดือนครับแม่นครับ
เกินหาหกเดือนเลยตัดสินใจเห็นบ่ครับอืม
เบิ่งศึกษาก่อนแล้วก็จั่งค่อยทักมาถาม
ครับพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามสอบถามพี่
ครับผม <chuckles>
ไอพี่เห็นรถเราเป็นยังไงพี่
มัก ถูกใจ
ถึงใจนะ
อ่าได้ คือขอหยังไปได้เบิด ได้ทุกอย่าง
ครับผมตามสั่งเลยเห็นไหมครับ
อิหยังจั่งซี้แหมใช่ คือถูกใจถูกใจ
<laughs> นี่ครับ นะครับ นี่การันตีจากเสียงหนึ่งนะพี่น้องนะครับ ผู้ใดกำลังตัดสินใจอยู่นะครับอ่าเนี่ยครับเขาไปเบิ่งคลิปการแต่งรถมิตซูอีสานนะครับบ่ว่า Facebook หรือว่า YouTube เด้อพี่น้องเด้อนะครับสิเห็นสไตล์การแต่งรถผมอย่างที่อ่าทุกรุ่นทุกขั้นนะครับบ่ว่าจะเป็นมิตซูรุ่นไหนนะครับ มีทุกรุ่นนะพี่น้องนะครับและมื้อนี้นะครับสิให้พี่พี่ตันนะครับ ฝากฝากฝากพี่น้องบ้านเฮานะครับพี่
อ่าครับผม
อ่าพูด
อ่า ถ้าผู้ใดสนใจนะครับอ่า
ครับ
มิตซูแต่งงามๆนะครับ ติดต่อมิตซูอีสานจากพี่ร่อนนะครับบริการดีครับ <chuckles> บริการดีครับ
ครับผม ครับผม <laughs> นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตาลแล้วก็พี่ พี่นัทหลายๆนะครับ <laughs> จำซื้อมาได้นะครับ
ครับ
นี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่ได้ตัดสินใจเลือกซื้อครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ